สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 1 สิงหาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับสำหรับลาว VIP เขาเป็นเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันนะครับออกเวลานะครับออกเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับเมื่อวานนี้หลุดนะขออภัยด้วยเมื่อวานนี้หลุดนะครับวันนี้ก็ระมัดระวังด้วยนะครับลุ้นลมที่เพื่อความบันเทิงนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับก็ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละศาสนานะ แต่ละศาสนานะครับคุ้มครองให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันที่ 1 สิงหาคม 2566 นะครับ ลาว VIP เลขจากประเทศลาวนะออกเวลา 21.30 น.ก็คือ 3 ทุ่มครึ่งนะครับเด่น 5 6 7 นะครับเน้นที่ 5 กับ 6 นะ 5885 5995 5005 5115 5225 6886 6996 6006 611 66226 นะครับ 5 6 7 9 0 1 2 คือชุดวินนะครับประมาณนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆทำใกล้ๆให้ดูหน่อยนะครับ เด่นนะครับเด่น 5 6 นะเด่น 5 กับ 6 นะครับ เด่นที่ 5 58 59 50 51 52 68 69 61 60 62 อันนี้เป็นเลขวินนะครับเอาเลขเจาะนะครับ ใครจะรูดก็รูดที่ 5 นะครับกับ 6 นะ ประมาณนี้ส่วนอันนี้คือชุดวินนะครับประมาณนี้ครับ มาดูชุดเน้นกันที่คราวนี้ ตรงจะเป็น 59 นะครับลงเลขท้ายด้วยเลขคี่นะ 59 51 61 นะครับประมาณนี้ 62 นะครับ58 นะครับประมาณนี้นะครับ ลาว VIP นะครับมีทุกวันทุกวันนะครับมีทุกวันทุกวัน ครับตามนี้เลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะได้เฮได้กรีดกันนะครับวันนี้เอาคืนนะเมื่อวานนี้ หลุดวันนี้เอาคืนก็แล้วกันเด้งๆบนล่างเลยนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะครับขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ